สวัสดีครับเดี๋ยวปั้นใจด้วยอาจอหุยเทเบอร์เอ็นมา โดตีฝ่าจุดเซนติเมตรฟเจนอยดูหุยใจดูเวียนและสมอ เลนและเชิญทานทางเลนto online activity they shall to daily day to journey journal เอเจอุนาชเซ เอาไป to add and talent แล้วคอที่ดีเลน into the program ได้ to daba to per to YouTube อูเล YouTuber yeah apple to be presenter สวัสดีครับปัจเจจามาพอลทีและปันสกุล หุยพิเศษหุยพิเศษครับ to I R to the อัชแมน 37 R to ใจจาเทมเล to comment ยูทูบเบอร์ทีและปันสกุล เลส12เลส13เลส14 and เลส15มา2024อุดาคอมเนียทุ ฟันเลแมนทุเดพระครูสังฆรักษ์สุวพลภูริยาโน59 and 30 and to Eve anniversary to วัดอุทุมพรดิชอย to เดพิชัยเดเมืองเดลปาเดลาลิโก to เดลปา From and unfollow activity to Paula Bajoy to daytime day to welfare to where swimming in media information data extended to nine activity to I like to when like to second secret to point and then to a party video clip audio u di to Poland to day say to day new low busy to level banana on it point to long to on askai wait to day can do in filming to Javel I went into โปรแกรมใจแฮนด์ทีทีและบาลสกุลบาโจสวัสดี
เนี่ยแบบนี้ก็งามนี่ อันนี้ไฟเอามา ฮะ อ๋อ ฮะ กระสุนผมเลยใส่ นี่ละ โอ้โห ปวดหัวปวด ครับ วัดไร่อันบวช ไปในบ้านเปิดฐานะเปิดได้บอก ก็เป็นฐานะดีนะ
โอ้ป๋าต้องใจเย็นๆมันพอดีไปน้อยใจอยู่
ยังโยมอย่างนั้น <coughs> โยมอย่างนั้น
เนาะ ถ้าอาจารย์จะได้สบายใจไงไปเช็คที่แล้วเรามันผูกจะผลมากัน กูก็ปูปีก็ย้ายละเจ้า จะเอากุฏิมาก่อนแล้วก็เอาน้ำให้ตุนก่อนอ่ะ ไม่ เนาะ วันนั้นก็เอามา15 15 บาท6แสนเนาะ แต่ว่าน้ำขวดน้อยนี่นะ น้ำขวดน้อยนี่เจ้าจะเอาตะตีหน้ากุฏิของท่านก่อนเนาะ พอต้องท่านบอกเขาแล้วว่าบ่จำเป็นเจ้าไปเอาตีหน้าดาว เนาะเพราะว่าขาดบางคนบอกกันบลากออกมาไม่เห็น แต่ ขอขึ้นหมู่เป็น อืม นั่นน่ะเพราะฉะนั้นเพิ่นจะมาลงที่ ถ้าเปิดมาหอมมาลงที่เอง นะ การมาถึงเขาก็พอกับน้ำผ้าเขาน่ะนี่คือกับก่อน เนี่ยนั่น เลยไปเช็คคือพระอาจารย์สบายใจก่อนจะเจ้าไปนับอย่างที่ได้พ้น จะได้ข่าวว่า ผมมาแจ้งว่าเอามามันนัก มีหลาย
อย่าลืมถ่ายอาจารย์นะ
มีเรียบร้อยหมดแล้วครับอาจารย์
แซวแซว
มีกระทั่งพูดภาษาลาวเรียบร้อยแล้วแต่ผมไม่พูด
เออ เออ
อาจารย์ผมก็พูด
เหรอ
ได้คือผมใช้ภาษาอังกฤษ
ว่า
ภาษาลาวพูด
พูดเออดีแล้วดีแล้ว
เพราะว่าอยู่
คุณโยมมีประสบการณ์นี่
ครับก็พอได้ก็พอสื่อสารเป็นล่ามให้ได้อยู่
โอ้เก่งเก่ง
สุดยอดเลยผมอยู่กับพระอาจารย์ที่แล้วใช่ไหมครับเวลาป้ามีของพระจากต่างประเทศมา
ประเทศมา
ผมก็เป็นล่าม
เหรอโอ้เข้าท่า
ก็พอมาพูดได้บ้าง
พอได้ว่าดีดี ได้กี่ภาษา
แต่ ได้ภาษา
เยี่ยมตัวเยี่ยมเลย
ได้ภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสภาษาเวียดนามแล้วก็
จีน
จีนไม่ได้ผมได้ฝรั่งเศส
โอ้เยี่ยม
จีนนี่ผมไม่ได้จีนผมฟังไม่ออก
เลย วันเลยอ๋อ
แต่ไม่ได้
โอ้เก่งเก่งเก่งอย่างนี้ก็ถือว่าโอ้ได้แล้วแจ๋วแล้ว
อันนี้ที่ผมพูดไม่ใช่อะไรหรอกครับอาจารย์คือว่าผมเริ่มเมื่อก่อนผมไปสอบในกระทรวง
เหรอ
ผมสอบผ่านแต่ว่าไม่ได้เจอด้วยเพราะว่าส่วนสูงผมไม่ได้
มันไปถึงมันต้องสง่าเนาะเราต่ำไปหน่อย
ต่ำ
ไม่ว่าครับ
แต่ว่าก็ไม่เสียใจก็คือทุกวันนี้ก็มีเจ้าของบริษัทอย่าง รถแอร์แอร์เอเชียเขาติดต่อผมเข้าไปบีฟงานให้เขาไว้
โอเคก็นี้ก็เป็นพิเศษเนาะ
แต่อันนี้เป็นพิเศษ
เอาที่ต้นนี่เหรอ
กับราธนาท่านพระมหานพดลสุวรรณเมธีนะครับได้เมตตาในเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับในนามของเจ้าคณะอำเภอวังเหนือ ผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางนะครับได้เมตตาได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยซึ่งเป็นการเริ่มต้นในโอกาสบัดนี้ครับกับอาราธนาครับ ครับเรียนเชิญทุกท่านได้หันหน้าไปทางโต๊ะหมู่บูชาซึ่งประดิษฐานสารูปเจ้าพิมปาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้โปรดประนมมือขึ้นทุกท่านนะครับ ในโอกาสนี้กราบนมัสการกราบอาราธนาท่านพระครูบาท่าน ครับในโอกาสนี้ขอเรียน ขอบเชิญทุกท่านหันหน้ามา สิริธรรมบัณฑิตนะครับ รองผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางฝ่ายวิชาการนะครับ ได้ถวายกันเตะในโอกาสวันนี้ครับอาราธนาครับ ในชุดที่สองนั่นเป็นสมณศรัทธาพระครูบา ธรรมครูสาธรพัฒนกิจ เจ้าวาดวัดต้นหมื่น เจ้าคณะตำบลพิชัยเขต2พร้อมด้วยคณะศรัทธาในโอกาสนี้ ไปรับเกียรติจากคุณพรยิ้มย่องนะครับข้าราชการบำนาญกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับได้ให้เกียรติในการ ถวายกันเตะใน กันที่สองนะครับเชิญครับ ใน
นังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมังคิปเมวัชมิชันตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนาระโสยถามณิโชติระโสยถาสปีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุมาเตภววันตตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทานาสีติสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังอายัญจโขตกินาทิดาสกังหิสุปฏิทิตาธิกรตังหิตายสถานโสภกปฏิโสยาติธัมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานะปูชาจักตาอุลาลาปรัญจภิกขุนมนุปตินังตุมเหหิปุญญังปสุตังอนัปปกันติภวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพมงคลทั้งหลายก็ดีเทวดาทั้งหลายก็ดีขอจงรักษาท่านทั้งหลาย สัพพพุทธานุภาเวนะโดยอนุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธัมมานุภาเวนะโดยอนุภาพแห่งพระธรรมเจ้าทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะโดยอนุภาพแห่งพระสงฆ์เจ้าทั้งปวงจงปกครองรักษายังเจ้าเงาสมณะศรัทธาอุลศรัทธาท่านทั้งหลายที่ได้ทำบุญเนื้อตาแล้วจงประกอบไปโดยอายุวนะสุขะพระปฏิภาณธนสารสมบัติไปใจใจนั้นจงจะมีเด่นแต่ดีหลีสัทธาทนังอนุโมทามิสัทธาทนังอนุโมทามิสัทธาทนังอนุโมทามิ
สาธุบุญนี้จงสำเร็จโดยเถิด กับชาพระอภิธรรมนะครับ ท่านต่อไปเคยรับเกียรติจากอาจารย์สยามนอินทยศนะครับอาจารย์ประจำวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางนะครับให้เกียรติในการทอดผ้าไตรบังสุกุลครับเชิญครับ และท่านที่สี่เคยรับเกียรติจากอาจารย์ พิพิธพลนะครับ คิดอ่านนะครับให้เกียรติในการทอดผ้าไตรบังสุกุลในไตรที่สี่ครับเชิญครับ ในชุดที่สองเป็นในนามของ คณะสงฆ์และคณะสถาวัดต้นหมื่นนะครับ ในโอกาสนี้ทอดผ้าไตรบังสุกุลในจำนวน4ท่านนะครับ ในโอกาสนี้ขอรับเกียรติจาก คุณหมอทิตารีวรัตน์ไพบูลย์นะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านต้นหมื่นนะครับให้เกียรติในการทอดผ้าไตรบังสุกุลครับเชิญครับ ท่านที่สองเคยรับเกียรติจากคุณสุภารัตน์สอนประนะครับพยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลลำปางครับให้เกียรติในการทอดผ้าไตรบังสุกุลในไตรที่สองครับเชิญครับ ท่านที่สามเคยรับเกียรติจากคุณถนอมศรีทิชังทองนะครับข้าราชการบำนาญนะครับให้เกียรติในการทอดผ้าไตรบังสุกุลในไตรที่สาม และท่านที่สี่เคยรับเกียรติจากแม่สำรียอดคำปันนะครับประธานแม่บ้านบ้านต้นหมื่นนะครับให้เกียรติในการทอดผ้าไตรบังสุกุลในไตรที่สี่ในชุดที่สองครับเชิญครับ ในชุดที่สามเป็นคณะสงฆ์ ครับท่านแรกเคยรับเกียรติจากท่านผอ.สุเทพทัพบำรุงนะครับให้เกียรติในการทอดผ้าไตรบังสุกุลในไตรที่หนึ่ง ท่านที่สองเคยรับเกียรติจากคุณเครือวันลีลาวโรภาสนะครับให้เกียรติในการทอดผ้าไตรบังสุกุลในไตรที่สอง ท่านที่สามเคยรับเกียรติจากคุณพ่อจุมพล ทนชัยนะครับให้เกียรติในการทอดผ้าไตรบังสุกุลในไตรที่สาม และท่านที่สี่เคยรับเกียรติจากอาจารย์สุริยาซองดีนะครับมัคคณายกประจำวัดจำบอนนะครับให้เกียรติในการทอดผ้าไตรบังสุกุล ในไตรที่สี่ในชุดที่สามครับเรียนเชิญครับ ครับกับอาราธนาพระสงฆ์ได้พิจารณาผ้าไตร ถวายพานปัจจัยพระพุทธนะครับในโอกาสนี้กราบนมัสการ อาราธนาพระมหานพดลสุวรรณเมธี เจ้าคณะอำเภอวังเหนือ ผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางในโอกาสนี้ครับกราบอาราธนาครับ ครับลำดับต่อไปประเคนพานพระสงฆ์จำนวน4 พานนะครับ ในโอกาสนี้กับอาราธนา ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พระครูสุตตชยพร อาจารย์ประจำวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางครับกับอาราธนาครับ รูปที่สองกับอาราธนาพระมหาดิศรอัคควุฒโธ อาจารย์พิเศษวิทยาลัยสงฆ์นครลำปางครับกับอาราธนาถวายตานในโอกาสวันนี้ครับอาราธนาครับ
นิมนต์พระครูศรีวรกิจ
กับอาราธนา ท่านพระครูศรีวรกิจนะครับ อาจารย์ วิทยาลัยสงฆ์นครลำปางนะครับในโอกาสนี้กับอาราธนาครับ
ส่งไปทางหันที่เจ้าเพี้ยน หันละไม้นี่ว่าคือบ้านพิงไง <laughs> ชัด
ครับกับอาราธนาได้ถวายในโอกาสวันนี้ครับอาราธนาครับ ครับวันนี้จะได้เรียนเชิญตัวแทนผู้มีเกียรติจำนวน4ท่านได้ประเคนพานปัจจัยได้พร้อมเพรียงกันเพื่อได้การบันทึกภาพได้พร้อมเพรียงกันในโอกาสนี้นะครับ ท่านแรกเคยรับเกียรติจากว่าที่ร้อยตรีนาวินเชื่อน้อยนะครับผู้เชี่ยวชาญประจำตัว สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดลำปางเขต3คุณชลธานีเชื่อน้อยนะครับในโอกาสนี้ครับเรียนเชิญครับ ท่านต่อไปเคยรับเกียรติจากคุณรักเกียรติวัฒาพรสิรินะครับ ท่านต่อไปเคยรับเกียรติจากคุณสุธีศรีชัยตันนะครับข้าราชการบำนาญกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับเรียนเชิญครับ และท่านต่อไปเคยรับเกียรติจากคุณวินัยสิงห์สนนะครับจากในเมืองลำปางให้เกียรติในการทอด ในการถวายตานทั้ง4,000โดยพร้อมเพรียงกันในโอกาสนี้นะครับเรียนเชิญครับ ครับเมื่อในส่วนของแขกผู้มีเกียรติได้นั่งประจำที่เบื้องหน้าพระสงฆ์แล้วเรียนเชิญทุกท่านได้จับพานได้ประเคนในโอกาสบัดนี้ครับเรียนเชิญครับ ครับเมื่อเจ้าหน้าที่ในส่วนนี้ก็หลังจากที่ผู้มีเกียรติได้กลับมาประจำที่แล้วเจ้าหน้าที่ได้จัดเตรียมในส่วนของปัจจัยต่างๆได้ทำตามลำดับแล้วผมจะได้เรียนเชิญ ผู้มีเกียรติได้ให้เกียรติในการถวายทานในชุดที่3ซึ่งในชุดที่3เจ้าภาพเพิ่งประกอบไปด้วยสมณศรัทธาท่านพระครูพัฒนชัยวิสิทธิ์เจ้าคณะตำบลต้นธงชัยเขต2เจ้าวาดวัดนาป้อใต้แล้วก็คณะศรัทธาวัดนาป้อใต้ทุกท่านนะครับ ในส่วนนี้ก็คงจะพรั่งพร้อมแล้วนะครับโอกาสบัดนี้ กับอาราธนาท่านพระครูพัฒนชัยวิสิทธิ์นะครับเจ้าคณะตำบลต้นธงชัยเขต2เจ้าวาดวัดนาป้อใต้นะครับได้ถวายพานปัจจัยพระพุทธครับอาราธนาครับ ลำดับต่อไป ได้ประเคนพานจำนวน4พานตามลำดับนะครับในโอกาสนี้เคยรับมุทิดา บุญโสปินนะครับผู้ใหญ่บ้านบ้านหมู่ที่14บ้านเกษมนิมิตรนะครับเรียนเชิญครับ ท่านต่อไปเคยรับเกียรติจากผู้ช่วยพรพิมา ทัศนีดำรงกุลนะครับให้เกียรติในการทอดถวายตานตามลำดับจำนวน4พานนะครับ ได้รอในเบื้องหน้าพระสงฆ์ เมื่อครบได้4ท่านแล้วจะได้ประเคนโดยพร้อมเพรียงกันเพื่อจะได้ สะดวกและภาพในการบันทึกภาพได้ออกมาสวยงามในโอกาสนี้นะครับ ครับเมื่อแขกผู้มีเกียรติได้นั่งประจำเบื้องหน้าพระสงฆ์แล้วโอกาสวันนี้เรียนเชิญได้จับพานประเคนในโอกาสนี้ครับเรียนเชิญครับ ครับขอบคุณ ในโอกาสนี้นะครับ พรจากพระสงฆ์จะได้อนุโมทนาพิธีเป็นลำดับโอกาสต่อไปครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโส ยะถามณิโชติระโส ยะถา สัพพิติโย วิวัจจันตสัพพะโลก วินาศตมาเทววันวันตลาย สุขี เด ดายุโกภวะอภิวาทนาสิเลสเนจังวุฒาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง วาลัง ทาสิเม อากาสิเม ยาติเมตาสขาจะเมเปตานังทักขินังทัจจาโพเพสัตตมโนสรันนเหลนังวาโสก วายาวัญญาปริเทวนานาตังเบดานามาดายะเอวังติดันจโยอายันจะโคนทักขินาเดนาสังกามิสุปฏิติตาเทกรันตังหิตายาสตานาโสโอปกาปฏิโส ยันติธัมโมจะอายังเนตาสิโตเปตานะปุจาจักตาอุราลาภลัญญเบโค นมันโนปเดนังโดมิหิบุญญังภาสุดังอนันปะคันติ ภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพบุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนั สทา โสตถิง ภะวันตุ เต
สาธุ ครับ สงฆ์จตุรวักได้อนุโมทนาพิธีสำเร็จเป็นปัตตานุโมทนาในโอกาสวันนี้ เจิญทุกท่านได้ร่วมกันไหว้สาลาพระเจ้า บุญจะได้ฮักษาพระเจ้า Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. ครับ การประกอบ